สวัสดีครับ มื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นหว่านแหลงหนองครับนี่ โอ้ อันนี้ปลาตัวใหญ่ครับ โอ้ ได้หลายอยู่ครับ แต่ละคน ฟ้าก็บ่ฮ้อนปานใดครับมื้อนี้ ปลานิลตัวใหญ่ครับ
รักษามีวันนั้นเด้อ วันละสามเดียวเลย ใครเดียวกัน เดี๋ยวอะไรน้ำฟัง 300 บ่ ว่าหากแตกก็เข้ามานี่นั่นแหละ ค่าอีก 300 ลองมึงซะแล้ว รักษากันก็
เนี่ย ยางโนดไงวุ้น
โอ้ย โนดใดล่ะ เมื่อคนใดเลย เออ เขาจะแต่ว่า มาดำลงน้ำเด้อตา ถ้าอยากจะเบิ่งแฟนคลับเรา แฟนคลับเบิ่งนำกันนี่ใช่แฟนคลับ เออ ดีบ่ตา มันบ่ได้ถามว่ารู้สึกในเจ้าเด้อ
บ่ได้ 3 โลลงทุน
150 3 โลบ่ได้ 4 โลเจ้าของว่าค่าน้ำมันบ่ดิ เดี๋ยวมันเสีย อย่าเพียงน้อยตา ตา
โอ้ คนหลายครับ คนวังพันครับ
ตาอนุจันทร์ อย่าไปมี
ผู้อยู่เทิงฝั่งก็มีครับ อยู่ไกลฝั่งก็มี ว่า โตอย่างใหญ่
ไปอัพ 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 ของใหญ่ไม่ใช่บ้านนี่ เสียงอีสานก็มาแล้ว ก็เขาจะมาบ้านนี่
ถุงไม้ไก่ เอาถุงไม้ไก่อะนะ เอาถุงแหม ถุงแหม
เสียงอีสานกูเป็นใจเสียงอีสานแต่มันมา ลงนี่เด้อ เสียงอีสาน ก็คือการแสดง ปวดหัวเสียใจเด้อ เสียงอีสานกูสิ
ปลามันแน่น มันปล่อย
โอ้ แต่ละคนก็คุ้มครับ นี่ อยู่ฝั่ง 200 ครับ อยู่แพก็สิบ่ประมาณ 200-300 นี่ครับ ส่วนมากได้หลายอยู่ฝั่งครับ พุ้น หอบขึ้นมา แน่นอนครับ ผู้ปลดก็มีครับนี่ ผู้หว่านก็แหสองผืนครับ หว่านแล้วก็ขึ้นมาปลดครับ ผู้ปลดก็ปลด ผู้หว่านก็หว่านครับนี่ <laughs> ฟ้าวหลายหว่านบ่แตก เอ้า แหมีแต่แหเอ็นครับ ส่วนมากครับ <laughs> แหเอ็นขวางกันครับ หว่านบ่แตกดีครับ กำลังปลดปลาครับมื้อนี้ โอ้ โอ้โห ปลาตัวใหญ่ครับ บ่ฮู้จักชื่อปลาครับ เอา เบิ่งเอาโลดครับ ใส่เอามาโชว์กันนะ ปลาทองครับนี่ มาพ้อบ้านเดียวกันครับ มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดเฮือนครับ บ่ได้ไปเฮ็ดเฮือน มาล่าปลาเด้อมื้อนี้ โอ้ ได้หลายแล้วตัวนี้ ฮะ เออ คือเป็นตาแม่ยายแดงบ่จ่มอยู่ตัวนี้ ว้าย หมานแต่ว่าพ่อใหญ่ทอง ปลาหยังนี่ พ่อใหญ่ทอง ปลาหยัง ฮะ ปลาไทย เบ้ย มื้อนี้ขาดงานเฮ็ดเฮือนมาแม่นบ่นี่ ขาดงานเฮ็ดเฮือนเลยบ่นี่ เบ้ย พ่อใหญ่บุ้งลาวหาเจ้าบ่เห็นแหม พ่อใหญ่บุ้งลาวหาเจ้าบ่เห็น มาสองคนนี่บ่ โอ้ นั่นดิ
งานไปไหนเอ็ม
แล้วหมานแล้ว แล้ว
ฮะ
นี่ได้ตัวบักใหญ่หนึ่ง
ปลาในเหรอ โอ้ นี่น้ำเลิกอยู่บ่ปะ บ่เลิก ดึงมาเย็น
กำลังหาวแหมาแล้วครับ ปลาทองครับ
คักเนาะ
ไปลงไปปลดปลาแม่ยายแดง
สวย กูลงไปปลดปลาพะนันสูบ้านนี่จักโตอยู่
เอาใส่ปลา
บ่ติดเลย
ฟ้าวแล้ว
ฟ้าวแล้ว
ใส่เห็นยกโซ่กันน่ะ
บ่ต้องยกโซ่อะ เห็นนั่นน่ะ นั่น เห็นมัน
ใส่กุ้ง
นั่น
เนี่ยน่ะ
เออ
โอ้ กุ้งตัวใหญ่เลย
กุ้งตัวหนึ่ง
เขาเอิ้นกุ้งอีหยังไปต้อง
กุ้งกำกาม นั่นของเพิ่นคือติดเอา ติดเอา ของเจ้าคือติดละ
เอา พูดแหม เราได้ภาพสองพูดแหม
แล้วเพิ่นได้สองได้สาม แม่เจ้าของบ่ติดจักเทื่อ ปลามันแล่น
โอ้ สุดยอด ไอ้ห่วงเขา <laughs> มันจั่งหมานวะ
จั่งหมา มันจั่งหมาตั๊ว นั่นล่ะพญาหำ ย้อยย้อยลองไปทางไหน พญาหำ อีหลอยอีลอง
พุ้นอยู่กลาง
ไป
ไปแล้วบ่วัน
ไปตัว ไปผู้พญาหำไปทางไหน เอาไปใส่
พุ้นอยู่
อันนั้นพญาหำเท้า ไม่ติดไปนำ
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ นี่ครับ สำหรับมาเบิ่งเขาตึกแหครับ
เอาหมวกไปยังไงพี่พอ
เอาลอยไปแล้ว ลอยไปแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอบายบายไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ